ลบนี่ขั้วบวกสีแดงข้อนี้ อันนี้ Mio 125 สตาร์ทติดยาก จะเปลี่ยนตัว รีเลย์ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบนี่ขั้วบวกสีแดงข้อนี้ อันนี้สายบวกสีแดง สายลบสีดำข้อนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับเปลี่ยนของใหม่เข้าไป ลองสตาร์ทดู เดี๋ยวลองสตาร์ทดูแต่ต้องประกอบ แบตขั้วลบก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายมากขึ้นนะครับ หลังจากเปลี่ยนรีเลย์ สตาร์ทไปแล้วนะครับ ยามาฮ่ามีโอ125 นะครับ สตาร์ทติดยาก หลังจากที่ขายไปแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาที่ลูกค้าคือสตาร์ทไม่ติดเราเลยมาแก้ด้วยการเปลี่ยนตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็เพิ่มแบตให้นะครับ เป็นแบต ลูกละ500 บาท ตัวนี้ลูก300 กว่าบาทนะครับ โอเคครับปิดคลิปครับ ลองให้
คนใหม่เหี้ย
เจ้าของรถลองสตาร์ท ให้เจ้าของรถลองสตาร์ทนะครับจะติดไหม
ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ดีคนแล้ว
รีเลย์ที่ซื้อมาใหม่นะครับกล่อง ที่ใส่ไปแล้ว ส่วนตัวนี้คือรีเลย์เก่าที่ถอดออกมานะครับ นี่ครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะไฟไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยเพื่อความสบายใจ ให้เขาสตาร์ทง่าย ฟิวก็ยังปกตินะครับเก็บเอาไว้เป็น spare หลังจากเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วก็ลองสตาร์ทดูก็ ติดง่ายขึ้นนะครับลูกค้าก็พอใจนะครับ ตัวรีเลย์แล้วก็แบตเตอรี่ ก็ได้บอกกับลูกค้าว่าถ้ามีปัญหาอีกก็ สามารถโทรปรึกษาแล้วก็ให้ไปดูที่หน้างานได้นะครับถ้ามีเวลา นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง Technician Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ